มีโครงการที่จะมาเล่นที่เชียงใหม่หรือเปล่า
คืออาจจะเป็นเดี่ยวครั้งแรกที่ไม่ได้ ไม่น่าไม่ที่เชียงใหม่ไม่น่าจะมีนะครับ
อ้าวทำไมอ่ะ
คือคนเชียงใหม่เขาไม่คงไม่ซื้อซื้อบัตรไปดูแล้วล่ะครับ คือคนเชียงใหม่เนี่ยเห็นผมจะเบื่อแล้วครับ
เห็นมันทุกวัน
คืออ่าถ้ามาอยู่ปีแรกนี่อยู่มาสี่ปีใช่ไหมครับปีแรกนี่เดินตลาดกาดพยอมแม่ค้ากรีดกราดโอ๊ย
อ่า
ดารา ดาราตะโกนข้ามเขียงหมูไอ้โนดไอ้โนด
เออ
อีกคนหันมาโอ้โอ้ไหนไหนไหนโอ้นั่นติ๊กซีโร่ติ๊กซีโร่ คือกรีดกราดตะโกนเว้ยโอ้ผมไปรู้สึกว่าผมเป็นดาราด้วยนะผมเลยเฮ้ยเฮ้ยผมก็ดังไม่เบาเหมือนกันนี่หว่าดาราเนี่ยผมก็เดินไปทีนี้แต่ว่าพออยู่มานานๆ
เออ อืม โทรศัพท์มาจากไหน
โอ้ตาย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 
ของตัวเอง อ่ามามา เขียงหมูเขียงหมูโทรมา
ไม่ไม่ไม่กล้าเอาออกมาด้วยอาย
เออเออ อะไรอะไรอะไร
ตาย
โอ้โหรุ่นไหนเนี่ย
โอ้รุ่นนี้หายากมากครับ
ร้านร้านเศษเหล็กที่ซื้อไอ้ไอ้
อ๋อไม่ใช่นี่โอ้นี่มัน
นี่มา
เวลาเราจะดูแล้วเหมือน
ต้องแหวก
ไอโฟน ฮะต้องแหวก
อ๋อ
ฮะ
อ๋ออ๋อกระดาษนั้นเลยใช่
ครับก็
เออเออ
ตามฐานะครับช่วงนี้ตามฐานะ
ตามฐานะตามฐานะเงินหมดครับเดียวเจ็ดจึงเกิดฮะเพราะไม่มีตังค์แล้ว
เอา เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเชียงเชียงใหม่เชียงใหม่ต่อนะครับแล้วก็แม่ค้าก็
อ่า อ่า
ก็กรี๊ดกราดรู้สึกตัวเองเป็นดารานะครับ
นั่นปีปีแรกปีแรก
อ่าปีแรกทีนี้ชีวิตเราอยู่นี่ทุกวันนะครับ
อืม อืม
เราก็ไปตลาดเช้าก็เข้าไปในตลาดซื้อหมูสามชั้นข้าวเหนียวไส้อั่วอะไรคือใช้ชีวิตก็เป็น เป็นหุ่นไล่กาคนหนึ่งนะครับในเมืองเนี่ยก็เดินทุกวันนี้เนี่ยครับเข้าไปในตลาดเนี่ยแม่ค้าเงยหน้ามาสบตายังไม่ทำเลยครับ
เห็นมันบ่อยเหลือเกิน
ซื้อข้าวเหนียวด้วยครับ คือไม่สบตาคนที่เคยกรี๊ดละชี้ไปที่กองข้าวเหนียวให้หยิบเอาเองอีกครับ
เย็บเอาเอง
แล้วเราจะมาแบบขายบัตรให้เขามาดูนะครับคือน้องๆพวกนี้เขาก็ไม่ต้องไปซื้อดูแล้วครับเพราะผ่านมาร้านไอติมเจอผมต่อไฟ
อืม
ขุดดินขุดอะไรอยู่แบกไม้คือ มัน มันกลายเป็นประชาชนพื้นเมืองของที่นี่ไปแล้วครับ
ไม่แต่ว่าโน้ตไปไหนมาไหนเนี่ยที่เราเดินเดินไปวันนี้ก็ยังมีคนอ่ะโน้ตเล่นตลกให้ดูหน่อย
คือพวกนั้นเนี่ยจะอยู่หลังเขาไปหน่อยครับ ไม่ค่อยได้เห็นอุดมฮะก็จะมีพวกบางดอยที่ที่ไม่ค่อยได้เข้ามาก็จะเห็นอ๋อ
อ๋อ อ๋อ
อะไรเงี้ยแสดงอ๋อถ้าม่านตาขยายนี่คือว่า อยู่ไกลไปอีกสิบหลายหลายสิบกิโลครับ
ไม่แต่มันก็มีคนบอกว่าโน้ตโน้ตเล่นตลกให้ดูหน่อยอ่ะโน้ต
ก็เมื่อคืนก็เจอใช่ไหมครับก็
เออเออเออ
ก็คือว่าเป็นอ่าสิ่งที่เราต้องเจอครับ
แล้วเราทำยังไงเวลาคนมาเนี่ยก็ยังมีคนอยากเห็นโน้ตเล่นตลกอ่ะ
ก็ก็ ครับคือตอนแรกตอนแรกตอนแรกจะจะรู้สึกงงๆครับตอนเป็น
แล้ว
เป็นนักแสดงช่วงแรกๆเจอเอ้ยทำตลกให้ดูหน่อย
อ่าอ่า
คือตอนนั้นจะคิดว่าเฮ้ยทำไม
อ่า
คือเราเราเดินเดินอยู่อ่ะ คนเดินสวนมาทำตลกให้ดูหน่อย เออ คือมึงขายก๋วยเตี๋ยวอยู่กูยังไม่เคยไปบอกให้ลวกก๋วยเตี๋ยวให้ดูหน่อย กูยังไม่เคยทำเลยอ่ะ นึกออกไหม
เออ
บางทีเจอแบบว่าเป็นแบบว่าเป็นทนงทนายอย่างเงี้ยอยู่บนเครื่องเจออ่าตลกทำตลกให้ดูหน่อยเอามึงว่าความให้กูดูหน่อยสิว่าความกูดูหน่อย
เออเออ
ผมยังไม่เคยทำเลยอ่ะ
เออ
แต่ว่าตอนนั้นผมงงเลยคืองงแต่ทุกวันนี้ผมจัดการกับตัวเองได้แล้วคือเราโตขึ้นเข้าใจว่าอ๋อโลกก็เป็นอย่างเงี้ยเรามีอาชีพอย่างนี้ถ้าเขาให้ทำเราก็ทำไป
เออ อืม เข้าใจแล้ว โดยการ
ก็ไม่ก็ทำให้มันตลกก็ คือแบบ คือคือหน้าเราก็ไม่ยินดีนะบางทีเราแบบไปโรงบงโรงพยาบาลอะไรเงี้ยเราก็ป่วยคือ
เออ
นึกออกไหมอ่ะไปบางทีไปตรวจภายนงภายในก็ต้อง
เออเออเออ
คือ ส่วนมากเขาก็จะไม่ค่อยสมหวังเขาเพราะมันไม่ค่อยตลกเขาก็จะเออไปไปเหอะไปเหอะ หลังจากนั้นเขาก็จะไม่ยุ่งกับเราอีกนะครับ แต่มันเป็นสิ่งที่เราต้องเจอก็ต้องเรียนรู้ไปนะครับอยู่กับอยู่กับมันนะ
ตกลงจะไม่มีให้ชาวเชียงใหม่ดูเดี๋ยวเจ็ด
คืออันนี้ไม่แน่ใจนะครับเพราะว่า คือเขาเห็นอยู่แล้วไม่รู้ที่ไปดูอะไรครับ
อืม
แล้วทุกวันเนี่ยผมขายไอติมเนี่ยผมก็เหมือนเด็กนั่งดริงก์นะครับ ผมไปโน่นไปกวาดผมก็ล้างห้องน้ำล้างล้างล้างกูก็เรียกพี่มานี่หน่อย
เออ เออ
กูวางอ่ามานั่ง
เออ
ครับว่ายังไงน้องอุ้ยนี่เอาเอาสักมุกหนึ่งมุกหนึ่ง
เออ
กูนี่อยากเอาวิชาทอฟฟี่แบบว่าเอาถือเข็มมาโอ้โอ้โหโลก เสียบมึงตายคาร้านไปเลย แล้วพอโต๊ะนี้นั่งโต๊ะอื่นไม่ได้พี่โอ้ทีหนูนะแหมหนูหนูยังดูพี่ทั้งหลายก็พี่นั่งแต่โต๊ะนั้นน่ะพี่
เออ
นั่งเลยนั่งเลยนั่งเลย อ่ามุกหนึ่งมุกหนึ่ง อ่ะโอ๊ยไม่ ขอโทษเลย อีเห็ดอีเห็ดอีเห็ดตัดอีเห็ดลงไปแล้วกันอีเห็ด
ไม่รู้อ่ะก็ต้องไปดูที่กรุงเทพนะฮะแล้วให้คุณโน้ตเขาตัดสินใจว่าจะมาเชียงใหม่หรือเปล่านะฮะเอ่อเดี๋ยวแต่แต่ถ้ามาพวกเราซื้อตั๋วดูไหม
จุจุจุ
อืม
จุจุจุ
ก็แล้วแต่อีกทีหนึ่งสำหรับคนที่นะฮะว่าจะไปเดินทางไปเผื่อจะไปเที่ยวกรุงเทพวันไหนไปตรงกับวันที่โน้ตเขาเล่นแสดงวันที่เท่าไหร่อีกที
อ๋อ ถ้าไปกรุงเทพก็กุมภาเล่นทั้งเดือนนะครับที่สกาล่า
ที่สกาล่าเหมือนเดิมนะครับตาม
นะครับ อ๋อจะขายบัตรวันที่หนึ่งธันวานี้นะครับ
วันที่หนึ่งธันวานี้
อันนี้ผมขอโฆษณาหน่อยนะครับหนึ่งธันวาครับ
เอาไม่ไม่ใช่ไม่ต้องการให้ใครไปดูเหรอแบบร้านไอศครีม ร้านไอศครีม
โอ้อันนี้
ไม่ไม่อยากรวยไม่ไม่ต้องมา
คุณวิทยวัฒน์ท่านนี้ไม่ดูนี่ผมแย่แน่เลยครับไม่ดูนี่ผมแย่แน่ๆเลยนะครับ ช่วยหน่อยครับคือว่าเดี่ยวนี้นะครับเป็นเดี่ยวเจ็ดแต่ชื่อที่แท้จริงคือเดี่ยวร้อนเงินครับ
อ่า
ช่วยกันหน่อยนะครับ อยากได้รถกระบะมากเลยครับตอนเนี้ย
มินิคูเปอร์ไม่เอาเหรอ
มินิคูเปอร์ไม่ได้ ยืมต้อมยุทธเลิศมาขับคือต้อมยุทธเลิศพุ่งกับเพื่อนกันนะครับเขามีมินิคูเปอร์สีขาว
เออ อืม อืม
เหมือนกับที่เป็นข่าวนะครับ
เอาเหรอ เป็นไงเป็นไงเป็นไง
รุ่นนี้นะครับ
เออ
แล้วผมก็ไปยืมมาขับ
เออ
แปลกมากนะว่าขับมาปุ๊บก็มีคนมากระชากประตูทุกทีเลย
เหรอ
ชากเกือบหล่นลงไปเนี่ยครับเฮ้ยเราก็ดึงครับผมก็ดึงก็ดึงแบบเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้เขาบอกว่าหน้าด้าน
เออ
หน้าไม่อาย
เออ
จมูกโตมึง เอารถใครมาขับเนี่ยผมก็ดึงออกไปผมก็ไม่เอาไม่เอาผมพยายามปิดประตูมาปุ๊บผมก็เห็นลายล้อมรอบไปทั่วเลยโอ้คงคงมาสามสิบกว่าคนนะครับ
โอ้เหรอ
มาลายล้อมอันนี้ก็ตกใจก็โทรหาเลยโทรหาเพื่อนเลยด้วยโทรศัพท์รุ่นเมื่อกี้เนี่ยแหละครับ
เออเออ
รุ่นเมื่อกี้ปั๊บเปิดปุ๊บปุ๊บ
เออ
phone phone ปั๊บปั๊บออกปุ๊บกดตึ๊บน้ำโทรหาเพื่อน
เออ เพื่อนเพื่อนเพื่อนชื่ออะไร
เพื่อนสนิทเพื่อนสนิทเอ่อชื่อเอาเราไม่เปิดเผยชื่อเขา
อ่าอ่าไม่เปิด
เขามีผัวคนหนึ่งแล้วกันนั่นแหละเป็นเพื่อนกันเพื่อนกัน
อ่า ผัวผัวเขาชื่ออะไรนะผัว
เออคนนั้นน่ะนะ
เออ เออเออ
ให้พยายามหาเรื่องให้ผมด้วยครับ ก็โทรไปก็โทรไปเขาพยายามเออเขาฟังอยู่ก็เลยพูดภาษาเขมร
อ่า โอ้ อ่า
ว่าเดี๋ยวจะฟังรู้เรื่อง
เขาไม่เข้า ใช่
เขมรยมตรุยขยมบับเรียดไตรตรึน โมขยมตระ เบียดระแง่ระแง่ ก็ เขาฟังไม่รู้เรื่องไม่ได้ว่าอะไรเขาฟังไม่รู้เรื่องแล้วก็เพื่อนก็เพื่อนก็วางหูไปแล้วตอนนั้นก็พยายามหาทางช่วยก็รู้สึกว่ากลัวมาก
โอ้ โอ้
คือต้องออกจากตรงนี้ให้ได้แล้วกลัวมากเลยก็แบบดึงเหนียวเข้ามาปุ๊บแล้วตอนนี้ไม่สนแล้วอ่ะกลวยเกลยที่วางอยู่ข้างหลังก็ถอยเอียดพุ่งเลยอ่ะตอนนั้นก็ตะโกนมาดักมัน
โอ้ใช่ เออเออ
ก็นึกในใจกูไม่ใช่ปลา มึงจะมาดักอะไรกู ก็ขับมินิพุ่งแหวกแห ฉีกกระจายออกไปใครเอาทรงไซมาดักกูพุ่งกระจายออกไปเลยอุ้ยตกใจมากตกใจมาก กลับไปบอกต้อมยุทธเลยว่าต่อไปไม่เอาแล้วมินิรุ่นนี้นะเออก็ไม่อยากจะพูดนะเพราะว่าอยากอยากให้จบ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 
ไม่นี่ อย่าเลย เอออย่าอย่าให้จบจบจบแค่นั้นเพราะฉะนั้นเอาเป็นรถกระบะไปก็แล้วกัน
โอ้รถกระบะมีสิบเอ็ดคันนี่ไม่รถกระบะมีสิบเอ็ดคัน รถกระบะมีสิบเอ็ดคันค่ะ ไม่จำเป็นไม่จำเป็นค่ะมีสิบเอ็ดคัน เดี๋ยวเอาสเปรย์พริกไทยฉีดหน้าเลยนะ จบค่ะจบจบจบ จบจบเราผู้ชายด้วยกัน
เออ
พูดไปมีแต่เสียหาย
เออ
จบค่ะจบจบมีแต่เสียก็เสีย้
โอ พอแล้ว
พอแล้ว
เอาละครับเดี๋ยวเราจะออกไปเพื่อจะไปคุณโน้ตจะพาไปแนะนำตามสถานที่ต่างๆของเชียงใหม่นะครับขอบคุณนะ
ครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
คุณโน้ส อุดม แต้พานิชครับ ท่านผู้ชมครับนี่คือช่วงสนทนา เราคุยกับคุณโน้ตไปเยี่ยมคุณโน้ตถึงที่จังหวัดเชียงใหม่แวะไปที่บ้านซึ่งเรื่องราวในบ้านของคุณโน้ตนั้นยังไม่จบยังมีอีกนิดหน่อยเดี๋ยวเราจะให้ดูอีกในช่วงท้ายนะครับ แต่ว่าคราวที่เราตกลงที่จะไปเยี่ยมคุณโน้ตถึงจังหวัดเชียงใหม่นั้นเราถามว่าคุณโน้ตทำไมถึงไม่มาที่ห้องส่งล่ะทำไมต้องให้เราไปถึงที่เชียงใหม่เขาบอกว่าเขาอยากจะพาเที่ยวเชียงใหม่ด้วยการพาเที่ยวไม่ใช่ไปตามสถานที่ท่องเที่ยวแต่เขาจะพาไปร้านอาหารแปลก